จึงเป็นบุญที่ไม่ใช่บุญธรรมดาแต่เป็นบุญที่ต่อบุญ บุญต่อบุญเหมือนกับชื่อร้านกาแฟ ที่สาม
สวัสดีค่ะ Mind with Journey วันนี้มาอยู่ที่จังหวัดชัยภูมินะคะ เดี๋ยวมายจะพาพี่ๆทุกท่านนะคะ มาทำบุญที่พระธาตุแห่งหนึ่งนะคะ ที่งดงามมากๆเลยค่ะ นั่นคือพระธาตุชัยภูมิค่ะ ตามมายมากันเลยค่ะ
ชอบแม้ว่าสิ่งนั้นจะไม่ใช่สิ่งที่เราทำก็ตามนี่แหละคือความหมายคือคำพูดที่ท่านเรียกว่าน้ำใจเนี่ยน้ำใจเนี่ยไม่ใช่แสดงออกเฉพาะทำงานเราจะไม่สบายใจมาจากที่ใดก็ตามเมื่อมาพระธาตุชัยภูมิแล้วญาติโยมได้มีความสุขได้มีรอยยิ้มแม้เป็นช่วงเวลาสั้นๆแต่นั่นก็เป็นช่วงเวลาที่มีคุณค่ามีความหมายเป็นอย่างยิ่งอย่างน้อยที่สุดละโยมนะจะวินาทีเดียวจะหนึ่งนาทีจะสองนาทีที่เรามีความสุขที่ได้มากราบมาไหว้มาขอพรรู้สึกเย็นจิตเย็นใจรู้สึกว่าใจมีที่พึ่งสิ่งเหล่านี้แหละญาติโยมทุกท่านเราเรียกมันว่าความสุขเรียกมันว่าความดีงามที่เราได้ก่อกำเนิดเกิดด้วยสถานที่นะธรรมดาว่าความสุขเนี่ยไม่ใช่อยู่ดีๆจะเกิดขึ้นได้เลยนะโยมนะอาศัยบรรยากาศนะอาศัยบรรยากาศในการเกิดขึ้นสภาพแวดล้อมรอบกายเราหลายท่านมาพระธาตุชัยภูมิมองไปเห็นตุงหมุนไปหมุนมาอย่างช้าๆตามระดับของแรงลม เห็นตุง ถวายเป็นพุทธบูชาในใยแมงมุมเนี่ยไม่ค่อยเห็นแล้วเพราะว่าเด็กรุ่นใหม่คนรุ่นใหม่ก็ทำไม่เป็นแล้วนะมีเฉพาะคนเท่านั้นบางที่เท่านั้นที่ทำเป็น หรือแท้ๆในบ้านในเมืองเกิดของเรานี่แหละ ความหมายคุณค่าที่โยมได้มาวัดนะไม่เฉพาะได้มากราบมาไหว้อย่างเดียวนะได้ความรู้สึกดีๆอย่างน้อยนะเรามีความคิดที่ดีต่อสถานที่นะต่อสิ่งต่างๆสิ่งเหล่านี้เป็นสภาพแวดล้อมทั้งหมดนะโยมนะอย่างที่อาตมาได้บอกไป บุญเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นนะคำว่าบุญไม่ใช่เฉพาะยกสิ่งนั้นสิ่งนี้ถวายหรือสละอะไรเพียงเท่านั้นแต่บุญคือทุกอย่างที่อยู่รอบกายเรานะเดินขึ้นมาบนพระธาตุชัยภูมิเห็นรูปปั้นช้างนะฝูงช้างเดินอยู่ทางด้านขวามือเห็นไหมเป็นบรรยากาศเป็นอิริยาบถของช้างที่เป็นธรรมชาติเหมือนอยู่ในป่านะลูกช้างมี หัวหน้าฝูงช้างเดินอยู่เนี่ยสิ่งเหล่านี้ทำให้เราสบายตอนนี้ทำให้เราเกิดรอยยิ้มทำให้เรามีความสุขจากภายใน นั่นแหละมันเป็นบุญแล้วนะบุญที่อยู่รอบๆกายของเรามันจึงเป็นบุญที่ไม่ใช่บุญธรรมดาแต่เป็นบุญที่ต่อบุญ บุญต่อบุญนะเหมือนกับชื่อร้านกาแฟ นะที่สามารถจะไปต่อได้เรื่อยๆบุญที่พระธาตุชัยภูมิจึงไม่ใช่บุญที่สิ้นสุดลง เฉพาะในการทำแม้ว่าเราทำบุญเสร็จแล้วมันไม่สิ้นสุดนะโยมนะเพราะว่าความดีที่เราทำปัจจัยที่เรามาร่วมสิ่งต่างๆก็ดีสิ่งเหล่านี้ก็ดีมันเป็นบุญที่เป็นกระตุ้นจิตกระตุ้นใจให้กับคนอื่นได้มาทำบุญแล้วที่องค์เจ้าพ่อพญาแลนี่ได้จากเมืองจากบ้านไปนะลูก จาก เมืองชัยภูมิของเราไปแต่ว่าความดียังปรากฏเด่นชัดอยู่ในหัวจิตหัวใจของลูกหลานชาวชัยภูมิทุกสร้างความดีเอาไว้ ฝากความดีเอาไว้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ประเสริฐนะเพราะเราล้มหายตายจากไปก็ไม่ต้องเสียดายแล้วไม่เสียใจแล้วเพราะว่าเราได้ทำความดีฝากเอาไว้นักปราชญ์ผู้มีความรู้ท่านจึงเปรียบว่า เหมือนกับรอยเท้าบนหาดทราย ถ้าเราเดินลงไปบนหาดทรายเนี่ย ยามค่ำๆเนี่ยเราเดินบนหาดทรายก็จะมีรอยเท้าของคนปรากฏอยู่พอสักพักเนี่ยคลื่น คลื่นทะเลก็จะมาซัดรอยเท้านั้นหายไปญาติโยม บางรอยเท้าที่ลึกลง คลื่นซัดมารอบแรกรอยเท้าก็ยังปรากฏอยู่แต่รอยเท้าที่เบาบางอยู่บนหาดทรายเนี่ย เวลาคลื่นซัดมาก็จะเลือนหายไปในชั่วพริบตาหมายความว่าอะไรโยมรอยเท้าที่ลึกลงไปในหาดทรายหมายถึงว่าคนที่ส่งบุญมา แต่ว่า แต่ว่า ที่ล้มหายตายจากไปเหมือนกับ ที่ท่าน
เดี๋ยวเราจะเอาเยอะ
ไม่ว่ามือไม่ได้พระธาตุค่ะ บูชาดอกไม้ธูปเทียนตามกำลังศรัทธาค่ะ
นี่แหละเป็นอานิสงส์อันสำคัญของการถวายเครื่องจึงเป็นที่น่า โมทนาสาธุกับญาติโยมทุกท่านเดินทางมาตั้งแต่เช้า ขอเจริญพรต้อนรับศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่าน เดินทางมาด้วยจิตใจที่เบิกบานเดินขึ้นมาด้วยใจที่ มุ่งมั่นที่จะมาดูมาเห็นพระธาตุชัยภูมินี่แหละท่านได้เดินทางมาถึงแล้ว มาเห็นสถานที่แล้วนะโยมนะ ท่านใด อยากจะทำตามกำลังศรัทธาก็ได้นะทำตามกำลังอยากได้มีดดาบไปบูชาตามกำลังศรัทธามีดดาบธูปแล้วก็ พวงมาลัยเป็นเครื่องสักการะบูชาสมมาเจ้าพ่อก็เดินตรงเข้าไปจะได้รับ เครื่องสมมาบูชาเจ้าพ่อนี่ก็เป็นจุดทางด้านหน้าเจ้าพ่อเพื่อรำลึกนึกถึงคุณงามความดีขอพร ขอพรจากเจ้าพ่อพญาแล เจริญพรนะทุกท่านนะโยมแม่โยมพ่อทุกท่าน ค่อยๆเดินขึ้นมาบนพระธาตุชัยภูมิจอดรถไปแล้วได้ยินเสียงก็เดินขึ้นมาท่านใดมาแล้ว กำลังการก็มีเดินขึ้นมาเรียงๆเลยนะโยมนะหาที่นั่งก่อน นั่งได้เลยนะตามม้านั่งต่างๆตามที่นั่ง เตาเมื่อยก็มีนะโยมนะ ที่มองนั่งเศร้าเมื่อยเขียนไว้ชัดเจนเลยนะโยมนะไปนั่งถ่ายรูปก่อน หรือท่านใดยังไม่ได้ทานข้าวเช้ามา มีร้านค้าสวัสดิการ มีร้านค้าสวัสดิการเข้าไปกี่รถดั้งเดิมโยม ได้รับประทานข้าวจี่ร้อนๆหอมๆไปกลับมาสวนรำลึกถึงอดีตนะโยมนะ หน้าหนาวเนาะกองไฟก็เอาไข่มาเอาข้าวมาทานกัน ข้าวคุยกันไปไข่ไหม้เหมือนนะโยมนะ เพราะฉะนั้นแต่ว่ารสดั้งเดิมของพระธาตุชัยภูมิได้สัมผัสรสชาติข้าวจี่นะโยมนะ โอ้เป็นรสชาติที่หารับประทานได้ยากนะ เออดูบรรยากาศมันไม่ใช่ความอิ่มท้องมันอิ่มใจด้วยนะโยมนะเพราะว่าเรา ได้ทานข้าวจี่แล้วเราได้นึกถึง
สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยู่ในจังหวัดชัยภูมิหรือจังหวัดใกล้เคียงอยากมาชมความงดงามของพระธาตุชัยภูมิ พระธาตุนี้นะคะ ก็ยังมีความงดงามไม่แพ้กับพระธาตุอื่นๆเลยค่ะ และใน อี พี นี้นอกจากจะได้รับชมความสวยงามของพระธาตุแล้ว ไม้หวังว่าพี่ๆคงได้รับบุญกุศลไปพร้อมๆกันกับไม้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ
ในร้านกาแฟก็เปิดแล้วนะโยมนะ กาแฟบรรยากาศคลาสสิกชุมชนนะบรรยากาศดีมากเลยร้านกาแฟเข้าไปนั่งได้เลยนะ เมืองชัยภูมิจากยิ่งเมืองของเราโยมนะอ่านี่แหละเมืองชัยภูมิของเรามีพระขาวองค์ใหญ่ ไปแล้วทุกสิ่งทุกอย่างทุกๆเช้า เราก็ พระธาตุชัยภูมิตอนเช้า